สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูสุจะพาเด็กๆ มาเต้นเพลง E Egg นะคะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเต้นพร้อมครูสุกันเลยนะคะ
ไก่เกิดก่อนไข่หรือว่าไข่เกิดก่อนไก่ ไก่เกิดก่อนไข่หรือว่าไข่เกิดก่อนไก่ ใครจะเกิดก่อนใครไม่สนใจไม่สนใจ ฉันรู้แต่ว่าเอคือไข่ ไม่ใช่ไก่แน่นอน ตัวอีกับตัวจีกับตัวจีก็เอกนะสิ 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 ตัวอีกับตัวจีกับตัวจี ก็เอกนะสิ ไก่เกิดก่อนไข่หรือว่าไข่เกิดก่อนไก่ ไก่เกิดก่อนไข่หรือว่าไข่เกิดก่อนไก่ ใครจะเกิดก่อนใครไม่สนใจไม่สนใจ ฉันรู้แต่ว่าเอคือไข่ ไม่ใช่ไก่แน่นอน ตัวอีกับตัวจีกับตัวจีก็เอกนะสิ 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 ตัวอีกับตัวจีกับตัวจี ก็เอกนะสิ